รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ซีมาครีม เครื่องดื่มสมุนไพรข้าวตองนาคาแลนด์
เฮ้ย พี่ต่อ
อ้าว
มาอะไรที่นี่เนี่ย
อ๋อพอดีพี่เพิ่งไปดูหนังมาไอรอนแมน
โอ้แสดงว่าชอบดูหนังซุปเปอร์ฮีโร่ รู้จักอุลตร้าแมนไหม
อุ้ยสนิทกัน
ผมบ้าเลยสนิทอุลตร้าแมน จะบอกว่าอุลตร้าแมนเนี่ยมันเป็นมะเร็งแล้วนะ
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
เอ้าก็มันออกมากี่ทีมันก็ฉายแสงฉายแสง
ตลกตลกอะเนี่ยเฮ้ยนี่แล้วเองรู้เปล่าว่าไอ้มดแดงอ่ะทำไมถึงฟันบนผุ
กินลูกอมมาก
ว้ายไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
ไม่เคยดูเหรอออกมากี่รอบกี่รอบก็แปลงร่างแปลงร่างไม่เคยแปลงบนสักทีเลย
ตลกกันทั้งคู่มากมาแล้ว เอางี้ดีกว่าช่วงนี้เองทำงานอะไรอยู่วะ
นี่ข้าเว้ยทำงานเกี่ยวกับองค์กรด้านพลังงาน
โอ้โหผู้บริหารการไฟฟ้า
พนักงานส่งแก๊ส เฮ้ยแล้วเองอะทำงานเกี่ยวอะไร
อ๋อฉันเนี่ยทำงานเกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์เว้ย
โอ้โห packaging designer
พนักงานพับถุงกล้วยแขก
ตลกนะ
อยากรู้ไหมเกาทำงานอะไร
ไม่อยากรู้
ไม่ถามเกาล่ะ
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ 777 ตราหมอเสง
ตายแล้วดูสิเด็กกระเป๋าก็หนักหนักมือพังหรือเปล่าจ๊ะเนี่ย
เจ็บไปหมดเลยอ่ะ
เจ็บไปหมดเนี่ย
เนี่ยดูสิ
นี่คุณวิปลาสคะ
ทำไมคะ
เอ๊ะนี่ขนาดฉันเพิ่งมาอยู่นี่ฉันดูก็เห็นแล้วนะคะฉันว่าสามีคุณต้องมีอะไรอีนางคนใช้แน่ๆเลยค่ะ
มีอะไรที่ไหนก็ไม่มีอะไรเขาก็แค่จับมือกันเฉยๆแค่นั้นเองเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรกันก็ได้เข้าใจไหมคะเป็นห่วงแค่นั้นเองค่ะ
ที่หลังอย่ายกของหนักอย่างนี้นะแล้วข้างนู้นเจ็บไหมอะ
ข้างนี้เหรอคะ
เจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บไหม
ตายแล้วตายแล้วคุณดูสิคะมันเริ่มกอดกันแล้วนะคะ
เขาแค่กอดกันเฉยๆนี่คะเขาอาจจะกอดกันแบบเจ้านายลูกน้องเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรก็ได้ค่ะ
เนี่ยยกขนาดนี้นะต่อไประวังนะเข้าใจไหมหลังจะเสียแล้วมันจะลามมาถึง
นั่นไงมีการลูบก้นแล้ว
อาจจะแค่ลูบเฉยๆก็ได้ เว้ย จะปล่อยไหม ไปขนของเอาของไปเก็บ
ครับไป เดี๋ยวขนไปให้เดี๋ยวขนไปให้ของเยอะ
เนี่ยอย่าลืมทำกับข้าวเผื่อแขกด้วยนะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวก่อนคุณครับถ้ายังไงแล้วสงสารมันนะชามามันก็ทำงานมาทั้งวันแล้ววันนี้แขกเยอะด้วยถ้าทำกับข้าวไงเดี๋ยวผมเข้าไปช่วยเด็กมันแล้วกันเนาะ
ก็ไปสิใครว่าอะไรล่ะ
ขอตัวนะครับ
เขาเป็นคนใจดี เป็นคนรัก
โอ้นี่คุณขาดูสิคะมันจะฟัดกันอยู่แล้วค่ะ
เข้าไปทำกับข้าวได้แล้วฮะ
บอกว่าจะเรียกบอกก็ถืออีกใบหนึ่งช่วยกัน
อ๋อ
ขอบคุณนะคะ
เขาเป็นคนรักลูกน้องค่ะเป็นคนใจดีอย่างนี้แหละค่ะกับลูกน้องอะค่ะไม่ถือตัว
ค่ะให้เราอยู่ตามสบายเลยใช่ไหมคะ
ตามสบายได้เลยไม่ต้องเกรงใจเลยนะคะจะอยู่กี่ปีนานเท่าไหร่ก็ได้
บ้านฉันกว่าจะสร้างเสร็จก็คงอีกหลายปีอะค่ะ
ไม่เป็นไรตามสบายว้าย นี่คุณทำอะไรอะคะ
เอาเมื่อกี้คุณบอกว่าให้ทำสบายทำตัวสบายเวลาผมอยู่บ้านผมแค่ผ้าหมดเลย
คุณขามันจะสบายเกินไปไหมคะรีบถอดสิคะรีบถอด
ห้าสิคะ
นี่มาทำอะไรตรงนี้
เดี๋ยวไปเปลี่ยนในห้องพักไม่ดีกว่าหรือคะ
ผมไปไม่ถูกอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวฉันพับ
ใครมาคะ ใครมาคะ
ตายแล้วลาทิพย์ลูกชายดิฉันคงจะกลับมาแล้ว
พี่ราทิพย์กลับมาแล้วแม่พี่ราทิพย์กลับมาแล้วว่าไม่ได้เจอกันตั้งนานหนูจะต้องทำยังไงดีอะ
โอ้ยมันจะไปยากอะไรลูกแหมเราเจอเขาครั้งแรกเราก็ให้ท่ากันได้ลูก
ให้ท่าให้กี่ท่าดีแม่
โอ้ก็ท่าพระจันทร์ท่ายางแล้วก็ท่าฉลอม
แบบอ่อยๆอะไรเงี้ยหรอ
แบบทำโยนยั่ว
ทำยังไงทำตัวแบบดัดจริตแบบอ่อยๆนี้เป็นเลย
เนี่ยเอาอย่างที่หนูทำอยู่นี่แหละใช่
อย่างนี้ใช่ไหมแม่
แล้วแต่คิดว่าเราทำอะไรอยู่
ไอ พี่ราทิพย์สวัสดีค่ะคิดถึงจังเลยอ่ะ ไม่ได้จับตั้งนานดูสิโอ้ยตัวแน่นลำบึกเลยดูสินมเป็นนมเป็นคิดถึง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 
ใบคาน ลูกชายฉันล่ะ
อ๋อกำลังเข้ามาครับ
สวัสดีครับคุณแม่
จ้ะ
พี่ลาทิพย์
ครับ
คุณนุ้ลาทิพย์แล้วแกลาอะไรเนี่ย
ลาก่อนครับ
โอ้ย อะไร ย้อยก่อนไม่ได้บอกแต่แรกสิไอ้บ้านี่ พี่ลาทิพย์คิดถึงจังเลยอ่ะขอกอดจีไม่ได้เจอกันตั้งนาน
โอ้ตายแล้วเอ้า ทำไมผลักลูกฉันอย่างนี้ล่ะคะ
จำน้องไม่ได้หรอ
คุณจะจำไม่ได้ไปคุยกับพี่
จำไม่ได้ใช่ไหมเด็กๆเราเคยเล่นกันไงจำได้ไหมที่เด็กๆเราชอบเล่นกันแล้วก็เล่นผัวเมียกัน ตอนเด็กๆที่พี่เล่นเป็นเมียน้องเล่นเป็นผัวไง จำได้เปล่าโอลิสาโอลิสาไง
พี่จำได้
ใช่ไหม
พี่จำโอลิสาได้หยุดก่อน พี่จำโอลิสาได้โอ้โห
ระวังนี่เดี๋ยวมันถีบเอา
พี่จำโอลิสาได้
จำได้ไง
แต่พี่จะไปกอดผู้หญิงอื่นต่อหน้าเมียพี่ไม่ได้
เมีย
นี่ลูกออกไปข้างนอกแป๊บเดียวได้เมียกลับมาแล้วเหรอ แม่ออกไปซื้อโรตีหน้าปากซอยยังนานกว่านี้อีกนะ
คุณแม่ครับคือว่าราณีเนี่ยเป็นรักแรกพบของผมครับ
แม่คะ อะไรกันเนี่ยแม่ไม่เข้าใจเลยไม่ได้นะลูกลูกจะไปแต่งงานกับผู้หญิงอื่นไม่ได้ในเมื่อแม่มั่นลูกกับโอลิสาเนี่ยตั้งแต่ยังเด็กๆเลย
แม่ครับผมรักโอริสานี่แบบน้องนะครับ
แบบน้อง แม่
โอ้ลูกแม่ เฮ้ย ไปเอาที่ลูกอายเขาอายเขา
เนี่ย ฉันดูหน้าแกฉันก็รู้ ว่าคนอย่างแกเนี่ยไม่ได้รักลูกฉันจริงหรอก <laughs> อย่าว่าฉันดูถูกอย่างงู้นอย่างนี้นะ <laughs> อย่าหาว่าฉันเอาเงินฟาดหัวเลยนะ นี่เงิน100,000 รูปีรับไปแล้วก็ออกไปจากชีวิตลูกชายฉัน
ได้ค่ะฉันจะไปเดี๋ยวนี้ค่ะ
เดี๋ยว เธอสัญญากับฉันแล้วนะว่าเธอจะแต่งงานกับฉัน
แต่แม่คุณอะให้เงินตั้ง100,000หรือว่าคุณจะให้เยอะกว่านี้
ฉันให้200,000
ฉันเปลี่ยนใจไม่ไปแล้วค่ะ แล้วนี่เงินที่คุณกวาดหัวฉันเมื่อกี้เอาคืนกลับไป
หยุด ฉันเป็นคนที่ให้ของเขาแล้วให้แล้วให้เลยเว้ยไม่รับคืนไอ้เงินเนี้ยแกจะยกให้ใครแกก็ยกไป
อุ้ยตายแล้วจะว่าเงินเนี้ยน่าจะมีปัญหามาฉันจะเก็บไว้ให้นะคะ
ได้ค่ะ เอาไปค่ะ
โอ้เงินนี้ถ้าทางจะใช้ยากรู้สึกมึนๆหัวไงก็ไม่รู้ค่ะ
คุณแม่ครับเดี๋ยวผมขอตัวพาราณีไปดูห้องนอนก่อนนะครับ
ไปห้องนอนไปห้องนอนอ่ะพี่ลาทิพย์พี่ลาทิพย์ทำไมทำกับน้องอย่างนี้อ่ะไม่โดนแม่
โอ้โห
เฮ้ยแหกปากแหกคอโวยวายลูกหู
นี่มากเกินไปแล้วนะ
นี่แกเป็นใครมาทำลูกฉันอย่างไงฮะฮะนี่คุณนายคะคุณต้องจัดการไล่มันออกไปเลยค่ะ
ใบคาน
ทำไม
อยากจะทำอะไรก็ตามสบายเชิญจ้ะ
เงียบๆอย่าให้มีปัญหา เข้าใจป่ะ
ตายแล้วขอโทษ
ทำไมเหรอทำไมเหรอ
ไปหาไม่เอาเท้าหลบพี่เขาล่ะ
อย่าให้มีปัญหาเงียบๆด้วย
ค่ะขอโทษครับคุณพี่คะ คุณวิปลาสคะ
ค่ะ
ไอ้โล้นนั่นใครคะ
ใบคานเป็นคนขับรถลูกชายดิฉันค่ะ
โอ้ตายแล้วว่าแล้วเชียวว่าทำไมบ้านคุณนะไม่มีหมาสักตัว
เขาทำสองตำแหน่งค่ะขับรถด้วยแล้วก็เป็นหมาเฝ้าบ้านด้วยค่ะ
โอ้ดุเหลือเกินนะคะนี่ว่าแต่ว่าเนี่ยยังไงล่ะคะลูกคุณพาเมียเข้าบ้านแล้วลูกสาวฉันยังจะไปแต่งกับใครล่ะคะ
คุณไม่ต้องห่วงหรอกนะไอ้เรื่องนี้เนี่ย ฉันไม่ยอมให้อีนางผู้หญิงคนนั้นเนี่ยนะมาดองให้ตระกูลฉันต้องหม่นหมองหรอก
ถูกต้องแล้วค่ะเพราะว่าอย่าเอาคนอย่างมันเนี่ยตระกูลชั้นต่ำเนี่ยมาเกลือกกลั้วกับพวกเราไม่ได้ค่ะ
ลักษณะอย่างมันเนี่ยต้องเป็นวรรณะต่ำๆ
ใช่
จะเป็นวรรณะอะไรนะ
โอ้ยง่ายๆล่ะค่ะพวกเนี่ยที่เขาเรียกกันว่า จันทานค่ะ
จันทานนี่ยังไงอะคะ
โอ้ยคำง่ายๆค่ะจันก็คือวันจันทร์ทานก็คือกินพวกนี้มันไม่มีกินหรอกค่ะมันกินเฉพาะวันจันทร์วันเดียวอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์มันไม่มีกินค่ะกินเฉพาะวันจันทร์เลยกลายเป็นจันทานค่ะ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองแล้วคุณล่ะคะวันณะไหนคะ
ค่ะ อ๋อพวกฉันล่ะค่ะ
ค่ะ
ก็จันทานเหมือนมันล่ะค่ะ อ๋อ ท่านเดียวกันล่ะค่ะ
เอาละคุณไม่ต้องห่วง
ก็ต้องจัดการนะคะ
ฉันจะจัดการให้ เราต้องร่วมมือกันหาทางกำจัดอีนางนั่น
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยสบู่เบนเน็ต C&E
นะคะคุณนา ดูสิคะพี่ราชีพเขามีเมียอยู่แล้วแล้วหนูจะยังไงอะคะจะอยู่ยังไง
โอ้ใจเย็นๆเดี๋ยวนะช่วยจัดการให้นะเดี๋ยวจะจัดการให้
มันทรมานมันทรมานใจมากเลยค่ะหนูรู้สึกว่าหนูเป็นส่วนเกินของบ้านยังไงก็ไม่รู้อะค่ะ
เข้าใจ ไม่ได้เป็นส่วนเกินเลยนะเราจะมาเป็นลูกสะใภ้เราจะมาเป็นดองแผ่นเดียวกัน นางนั่นต่างหากที่มันเป็นส่วนเกินนางราณีนั่นสิแล้วไม่ใช้มันเข้าไปเลยจ้ะใช้มันเข้าไปให้มันทำงานจนหนักจนมันทนไม่ไหวแล้วมันก็จะเพิดออกจากบ้านเราไปไง
โอ้โหใช้จนไม่รู้จะใช้ยังไงแล้วค่ะคุณนาวิตฐานค่ะ
อะวิปลาสจ้ะ
คุณนาวิปลาส
ใช้มันยังไงเหรอ
โอ้โหใช้มันหนักมากเลยค่ะวันก่อนเนี่ยนะคะให้มันแบกน้ำนะคะขึ้นลงขึ้นลงบันไดเนี่ยเกือบ20 เที่ยวให้มันปีนขึ้นไปบนหลังคาค่ะไปถอนตะปูตัวที่เป็นสนิมออกมาให้มันขัดขัดขัดแล้วก็ตอกลงไปใหม่มุ้งลวดในห้องทุกห้องนะคะให้มันคลี่ออกมาแล้วก็ถักมุ้งลวดใหม่ทั้งหมดเลยค่ะดูสิคะใช้มันทั้งวี่ทั้งวันอย่างเงี้ยมันไม่ปริปากบ่นสักคำเลยค่ะ
ตายแล้วตายแล้วมันไม่บ่นสักแอะเลยเหรอ
สักแอะนึงก็ไม่มีค่ะ
เอ๊ะหรือว่าเราใช้มันน้อยไปเฮ้ยเอางี้ไหมไปขนเพื่อนฝูงมาอยู่ที่นี่เยอะเลยรู้จักใครขนมาอยู่ที่นี่เลยแล้วก็เสื้อผ้านี่นะเสื้อผ้าใส่มัน3
ทำไมคะ
เวลาเลยเช้ากลางวันเย็นมันจะได้ซักผ้าให้เหนื่อยตายไง
โอ้ ดีเลยค่ะเช้ากับวันเย็นอุ้ยหนูว่ามันน้อยไปเดี๋ยวหนูเปลี่ยนให้ทุกชั่วโมงเลยดีกว่า
เปลี่ยนเสื้อผ้าทุกชั่วโมงเอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ให้มันซักให้ตายอุ้ยแต่หนูขอเปลี่ยนเฉพาะแค่เสื้อข้างนอกนะคะกางเกงในไม่เปลี่ยนนะคะ
ทำไมอ่ะ
หนูมีตัวเดียว
วะ
ต้องใช้มันอีกดีไหมคะ
ใช่เดี๋ยวเราใส่เสื้อผ้านี่นะใส่เสื้อผ้ากันทุกชั่วโมงเลยให้มันซักผ้าให้เหนื่อยตายเลย
ดี แกล้งมันให้หนักๆเลยค่ะคุณนาวิทย์ปลีนะ
ปลาจ้า
ชื่อคุณนาเรียกยากอ่ะ
ไม่ยากเลยเรียกนาวิปเฉยๆก็ได้
นาวิท
นาวิป
ใช้มันเลยค่ะแกมันอีกแกมันอีก
ใช้มันอีกดีกว่า เดี๋ยวเรียกมันมาก่อน
ค่ะค่ะค่ะ
นางราณี นางราณีเน่ มานี่สิฉันเรียกได้ยินไหมเนี่ยฮะโผล่มาหน้ามาสิเอ้ยช้าจริงเลย
ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
เน่ห้องเนี้ยหล่อนทำได้ยังยะ
ตำแล้วค่ะเมื่อเช้าค่ะ
นี่ทำแล้วเหรอเนี่ยฮะนี่ขนาดทำแล้วใช่ไหมดูสิพรมอุ้ยแต่แล้วทำไมผมมันยังสกปรกอยู่ยะเน่แกไปดูดฝุ่นและถูพื้นเช็ดตรงเช็ดโต๊ะในห้องนี้ทำใหม่ยะ
แต่เพิ่งจะทำไปเองนะคะ
แท้ฉันสั่งนี้มาเถียงฉันอีกทำภาษาแล้วยังสกปรกอยู่เลยไป
ทำไมล่ะคะ อันนี้ก็เมื่อเช้าเพิ่งทำบ้านก็กวาด ถูพื้นก็ถูแล้วล้างจานก็ล้างแล้วล้างห้องน้ำก็ล้างแล้ว แต่คุณยังให้ฉันทำใหม่อีกรอบ
ก็มันยังไม่สะอาดนี่ยะ
แบบเนี้ยมันแกล้งกันชัดๆมันแกล้งกันชัดๆ
มันเริ่มร้องมันทนไม่ไหว
นี่ถ้าแกทนไม่ไหวแล้วก็แกก็เฉดหัวออกไปจากบ้านฉันสิยะ
ใช่ออกไปเลยใส่หัวตัวเองออกไปตอนนี้พี่ราทิตไม่อยู่บ้านด้วยรีบออกไปซะตอนนี้เลยไปเลย
ไม่ค่ะ
อ้าว
ลานีเป็นเมียคุณลาทิพย์ ลานีก็ต้องอยู่กับคุณลาทิพย์สิคะ
อุ้ยตายนางนี่บันด้านหน้า
หน้าด้าน
เขาไล่แล้วยังไม่ไปอีก เราจะทำยังไงดี
ทำไงดี
หรือว่าเราจะใช้มันอีกไหม
มีแผนสองไหมคุณนะแผนสองแผนสอง
แผนสอง เน่นางราณีเดี๋ยวแกทำห้องนี้เสร็จแล้วนะแกขึ้นไปที่ห้องฉันด้วยห้องฉันเนี่ยหนูเยอะมากเลยมีเป็นร้อยตัวเลยแกไปจับหนูมาให้หมดนะแล้วก็มาจับมันในอาบน้ำสระผมให้สะอาดแล้วค่อยปล่อยมันเข้าใจไหม หนูบ้านฉันทุกตัวเนี่ยจะสกปรกไม่ได้ต้องเป็นหนูที่สะอาดเข้าใจยังขึ้นไปเลย
ไปจับหนูมาอาบน้ำ
ใช่
ไม่ค่ะแบบนี้มันแกล้งกันชัดๆค่ะ
อ้าว ทนไม่ไหวทนไม่ไหวใช่ไหมก็ออกไปสิยะ
ไม่ออก
อ้าว นางนี่นี่ไล่ยากไล่เย็นถ้าอย่างนั้นนี่นะแกก็ขึ้นไปทำแล้วเดี๋ยวเข้าไปในครัวด้วยไปเอาแมงสาบนะพันกว่าตัวในห้องครัวนี่นะจับมาแปรงฟันเข้าใจไหม
เดี๋ยวดูมันเดี๋ยวดูมัน
มันทนไม่ไหวอะ
เดี๋ยวดู เห็นไหมนะคอยฟังเสียงคอยฟังเสียง
ฉันเกลียดแก ออกจากบ้านนี้ไป
ไม่ผีไม่มีในโลกผีไม่มีจริงผีไม่มีจริง
ออกไปซะ
เห็นยังผีบ้านผีเรือนฉันยังไม่ชอบแกเลยนี่ผีมันไล่แล้วแกออกไปสิ
ไม่ออก
ไม่ไปเหรอ ถ้าไม่ไปแล้วก็ฉันจะหักคอแก อย่าอยู่เลย
อ้าวโอ้ตายแล้วไอเราก็หาเอาไปซักตั้งนานอยู่นี่นี่เอง อ้าว นี่เล่นอะไรเนี่ย
ผีไง
ผีอะไร คนเล่นนี่เอาไปซักอยู่เล่นไม่รู้เรื่อง
อุ้ยคุณอมิตา แล้วไหนผีล่ะคะ
อ๋อมันเอาไปซักแล้วจ้ะ
นางอมิตาแหมจริงๆเลยทำแผนฉันพังหมดเลย
ไหน
ไหน
ไม่ไปไหนฉันไปไม่ไปแล้วใช่ไหม เขาไปแล้วใช่ไหม
ใครไป
เอ้าแล้วใครจะไปราณีล่ะ
ราณีไปไหนแล้วมันยังยืนอยู่นี่เลยเนี่ย เฮ้ยยังไงเนี่ยฉันแกล้งแกดูสิแกเป็นผีแกจะไม่กลัวแกจะไม่ยอมออกไปเลยเนี่ยทำไมแกดื้ออย่างนี้วะ
ฉันไม่ไปไหนหรอกค่ะ เพราะว่าฉันน่ะได้คำมั่นสัญญาเอาไว้ว่าฉันจะอยู่กับคุณลาทิพย์ที่นี่ค่ะ
ดูสิมันไม่ยอม อุ้ยนี่ฉันขอร้องเถอะนะฉันแกล้งแกก็แล้วหลอกแกก็แล้วแกก็ยังไม่ยอมไปฉันกราบละไปจากบ้านนี้เถิดนะลูกฉันจะได้แต่งงาน
ดูสิ
ไม่ค่ะ
มันดื้อจริงๆเลยน่าเบื่อ
ฉันไปไม่ได้หรอกค่ะ
นี่ถึงแล้วถึงแล้ว
ขอบใจนะรามาสิงห์ที่พาฉันมาที่นี่
นี่แกพาฉันแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
อ้าว แต่ทำไมไม่จูงฉันล่ะ
แกตาบอดฉันต้องจูงแก
แม่
ฮะ
แม่
โอ้ลูกแมว
แม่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  ไม่ใช่ แม่ แม่จ๋า
ระวังโดนขลุย
ราณีบอกแม่แล้วว่าถ้าลำบากแม่ไม่ต้องมาเดี๋ยวราณีไปหาแม่เอง
โอ้
แกมาหาเมืองกูมาเอาตังค์
แม่
เนี่ยจะมาหาแกจะเอาตังค์มาคนเดียวก็มาไม่ได้ตาก็บอดมองก็ไม่เห็นฉันก็ต้องพามาฉันทิ้งงานทิ้งการไม่ได้แกต้องให้ฉันด้วยนะตังค์นะ
เอ้ยหนู
โอ้ย
ไม่ต้องห่วงแม่เราเอาตังค์มาเถอะ
โอ้แม่ฉันก็คิดว่าแม่คิดถึงฉันซะอีกอะ
แกไม่คิดถึงแล้วกูมาเอาตังค์
โอ้
ตังค์อยู่ไหนลูก
จ้าแม่แม่จ๋าคุณลาทีบอกฉันว่าเงินค่าจ้างอะจะให้ฉันตอนที่เสร็จงานแล้วจ้า
โอ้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 
อะไร
ฮะ
เงินค่าจ้างอะไร
อะไร
บอกฉันมาอย่างนี้เงินอะไร
ไม่ได้มีอะไรหรอกจ้า
อีหนูเดี๋ยวแม่ตามไม่ดี เดี๋ยว
เฮ้ย เดิน ตาก็บอดแล้วเดินเรื่อยเฉย
ผู้หญิงคนนี้ตัวดำใช่ไหม
ฮะ นี่แกตาบอดไม่ใช่เหรอ
ดมเขาทำไม
ตัวดำไม่พอใจดำอีกด้วย
นี่แม่แกตาบอดเหรอ โธ่บอดจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
เอาบอดจริงๆบอดจริงๆอ่ะ
ไม่เชื่อ
บอดกีตา
บอดสองตาแล้วตาหน้าว่ากันใหม่
เฮ้ยนี่ก็ ใครส่งให้ไม่ได้